ตกลงคุณตะวันจะรับเลี้ยงให้หลงมันจริงๆใช่ไหมเนี่ย
อ๋อจริงสิครับผู้ใหญ่
เออ ไม่รู้ว่าจะหายหรือเปล่านะหลงนะ
เออผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
นี่ถ้ามันมีพ่อมีแม่มีพี่มีน้องเนี่ยป่านนี้เขาคงเป็นห่วงมันแย่เลย
เออผู้ใหญ่ครับผมว่าเรารีบไปหาชาวบ้านดีกว่านะครับไปอธิบายให้เขาฟังถึงเรื่องเกษตรน้ำหยดนะครับ เชิญครับ การประยุกต์เกษตรแบบน้ำหยดเนี่ยนะฮะเพื่อให้เหมาะสมกับพื้นที่ที่เราจะใช้เพาะปลูกเนี่ยนะครับถ้าเป็นพื้นที่ขนาดใหญ่เราจะวางท่อนะฮะเข้าไปในพื้นที่ที่เราจะใช้ปลูกครับ
ค่ะแล้วถ้าเกิดว่าเป็นพื้นที่ขนาดเล็กนะคะง่ายๆค่ะแล้วก็มีแค่ขวดน้ำเกลือเท่านั้นเองนี่นี่โอ้ย
แบบนี้
หรือว่าจะใช้ขวดน้ำดื่มแบบนี้นะจ๊ะ มาใช้กับแปลงปลูกพืชอย่างนี้ก็ได้
ได้เหมือนกันครับเอางี้ดีกว่าไปดูของจริงกันเลยนะฮะที่แปลงสาธิตนะครับมีไม้กับหลงคอยแนะนำอยู่แล้วครับเชิญครับ
โอ้โหแหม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  นึกว่าอะไรเห็นเดินทางเข้าไปในกรุงเทพกัน ที่แท้ก็ไปซื้อของมาหลอกชาวบ้านนี่เอง
ใช่
หมดตังค์ไปเท่าไหร่ละฮะ
หมดไปหลายอ่ะ
หมดไปหลายโอ้โหนั่นไงว่าแล้วแล้วไอ้โง่คนไหนเนี่ยเป็นคนต้นคิดเรื่องแบบนี้เนี่ย
ใช่
โอ้ยไปว่าเขาไอ้โง่ไม่ได้ต้องว่าเขาว่าโคตระโง่
นั่นน่ะสิชักอยากเห็นหน้าแล้วเชียว
อืมแกไง
อืมเอ้ยอะ
เอา
แต่ว่าไอ้เกษตรกรรมน้ำหยดน้ำย้อยเนี่ยโทนี่ไม่สนสนแต่เพียงว่าจะมีปัญญาที่ไหนไปจ้างชาวบ้านมาทำไร่ทำนากันเนี่ยฮะ
โอ้ยเสี่ยโทนี่เสี่ยโทนี่รู้จักไหมไอ้การลงแขกเนี่ย
อืมไอ้ลงแขกเนี่ยนะอย่าให้คุย
ทำไม
โทนี่ตัวเปิด
เขาตัวปิด
โทษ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 
อุ้ย
โอ้โห อันไหนก่อนก็ได้เลยเนี่ย
อะไรเนี่ยเสียฮะ
เสียโทนี่เตรียมตัวลงแขก
หืมทะลึ่ง
ตบโทนี่ทำไมเนี่ยโทนี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย
เอาเหรอยังไม่ได้ทำหรอกโอ้งั้น
ใช่แต่น้องได้
ตบแล้วกัน
โอ๊ยตบโทนี่อีกทำไมอะ
นี่ถ้าผมเป็นเสียนะผมจะสงบปากสงบคำจะได้ไม่ต้องถูกตบ
ใช่
เอ้าแล้วไม่ตบทอมมี่ทำไมทอมมี่ยังไม่ได้พูดอะไรเลย
เอาเหรอ
สองทีเลยนะ
ไอ้ท็อปแกนั่นแหละสงบปากสงบคำนี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ยฮะก็ไหนไอ้ตะวันบอกว่าจะมาชวนกันมาลงแขกไงโทนี่ก็จะมาลงให้ดูก่อนเลยแขกเนี่ย
โอ้ยก็คิดแต่อย่างเงี้ยนะการลงแขกหมายถึงการช่วยกันทำงาน เข้าใจบ้างไหมเนี่ยเอาอีกสักทีไหม
ไอ้เรื่องทำงานโทนี่ไม่เข้าใจอ่ะโทนี่ไม่ sensitive กับเรื่องของของการทำเกษตรกรรมโทนี่ไม่เข้าใจชีวิตของโทนี่อยู่ในมหาลัยไม่คุ้นเคยกับการปลูกผักตายแล้วโทนี่ทำไม่เป็น
โอ้
พี่น้องครับ ประเทศไทยของเราเนี่ยนะฮะเป็นประเทศเกษตรกรรมครับสมัยโบราณเนี่ยปู่ย่าตายายของเราไม่เคยต้องเสียตังค์นะฮะเพื่อจ้างคนมาทำงานเลย
อืม
แต่จะใช้วิธีหมุนเวียนคนนะครับมาช่วยกันทำงานในที่นา
อื หรือที่เขาเรียกว่าการลงแขก นั่นแหละนั่นแหละ
นอกจากจะได้งานแล้วนะครับ เรายังได้รู้จักความสามัคคีด้วยนะครับ
นั่นแหละนั่นแหละ
ใช่แล้วครับ และวันนี้นะครับพวกเราทุกคนจะมาช่วยกันลงแขกทำงานเพื่อติดตั้งอุปกรณ์เกษตรน้ำหยดให้ครบทุกบ้านที่ต้องการเลยดีไหมครับ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ไร้สาระ พวกเรา อย่าไปฟังพวกมัน
พวกแก
นี่แกว่าใครเนี่ยฮะไอ้หลงเด็กวัด
โอ้ย ก็ว่าแกไง ไม่เห็นนะคนกำลังจะทำงานกันนะจะเล่นไปเล่นที่อื่นไป อ้าวอ้าวอ้าวไอ้คนสมองเสื่อม
เออใจเย็น
นี่แกมาด่าคนจิตเสื่อมยังเสียโทนี่ได้ไงวะ โอ้โหทอมมี่ไม่ชอบให้ใครมาด่าเจ้านายของทอมมี่แบบนี้
มึงด่าแรงกว่ามันอีก เหนียว
เอาละจ้ะทุกคนจ้ะก็แต่ว่ามันถึงเวลาแล้วจ้ะที่พวกเราเนี่ยจะต้องลงแขกกันแล้ว
หมายถึงเราจะมาช่วยกันทำงานใช่ไหมจ๊ะน้องกระต่าย
ถูกแล้วจ้ะแต่ก่อนอื่นเนี่ยเราจะช่วยกันลงแขกเสียอย่างที่เสียต้องการเลย
พี่สลับ
นะ
อยากทำดีกับเธอที่สุด แต่ไม่รู้ว่ามันจะดีสักแค่ไหน ฉันมันเป็นคนที่ไม่ได้เรื่องเท่าไหร่ ฉันก็เซ็งตัวเองอยู่เหมือนกัน อยากบอกเธอว่าฉันซึ้งใจ ที่มีเธอมายืนข้างกายข้างตัวฉัน แต่ยิ่งรักเธอฉันก็ยิ่งไว้วัน เพราะฉันมันไม่ได้ดีอย่างที่เห็น ถ้าหากวันนั้นมาถึง เธอยังรักกันอยู่บ้างไหม ถ้าสิ่งที่เธอเข้าใจ มันไม่ใช่สิ่งที่เป็น ถ้าหากวันนั้นมาถึง ฉันคงทำใจยากเย็น สิ่งที่ฉันเป็น ฉันกลัวมันทำให้ฉันเสียเธอ